สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปเขาเป็นยังไง ขอดูพลังงานพื้นดวงชะตา 10 ใบนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของ 10 ถ้วย ความเป็นครอบเป็นครัว ความเติมเต็ม ความอบอุ่น มีพลังงานความคิดถึง ความเติมเต็ม การที่เราอาจที่จะมีความหวังพูดถึงเรื่องอนาคต การที่จะเป็นครอบเป็นครัวกันและกันก็ได้นะ เป็นพลังงานของเดอะสตาร์ ความสุข ความสมหวัง แสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของแรงดึงดูดแห่งจักรวาล จะนำพาคู่คนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Hermit เป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิด การกลับมาทบทวนบางอย่างในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานความโดดเดี่ยวความอ้างว้างก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรค การเผชิญหน้ากับปัญหา การฝ่าฟันไปข้างหน้า หรือมีพลังงานแห่งความที่พยายามกับความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา มากพอแล้วก็ได้นะ กับการที่เราจะเข้มแข็งกับตัวของเราเอง การฝ่าฟันไปข้างหน้าของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานของเดอะซัน ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความอบอุ่นในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานความสดใส ความร่าเริง การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการวางแบบแผน การวางเป้าหมาย การขยับขยาย มองถึงอนาคตข้างหน้าของเรา มีพลังงานของอดีตที่ผ่านมา ความพยายามและความทุ่มเทที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งคุณทุ่มเทมากทุกๆอย่าง ทุ่มเทเต็มที่ เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เป็นพลังงานการดูแลตัวของตัวเอง การกลับมารักตัวเอง การกลับมากอดกับความรู้สึกของตัวเองไว้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้ในความคิดอาจที่จะมีพลังงานของการที่ จบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ๆให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King of Wands ราชาแห่งไฟ เป็นพลังงานของคนที่ขยัน เป็นพลังงานความตั้งใจและความมุ่งมั่นและความพยายามในตัวของคุณ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราโฟกัสถึงเรื่องงานของเราในช่วงนี้ของเราก็ได้ ในอนาคตที่เราหวังในเป้าหมายและเส้นทางของเรานะครับ มีพลังงานของ 10 เหรียญ ความมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของชาวธาตุลมนะครับ เป็นพลังงานของการที่ คุณจะกำหนดเส้นทาง ด้วยตัวของตัวเองนะเป็นพลังงานของความเป็นอิสระการกำหนดเส้นทางในตัวของคุณเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจจะเปลี่ยนแปลงกับตัวของตัวเองนิยามความเป็นตัวตนของคุณนะเป็นไพ่พลังงานของการที่มีพลังงานของการที่มีความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวธาตุลมก็ได้นะครับเป็นพลังงานความสัมพันธ์ในความรักการกำเนิดความรักความโชคดีที่ได้พบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันมาพัฒนาเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะครับจากวันนี้อาจที่จะมีพลังงานของ10ใบเป็นพลังงานของเซลติคอสนะครับเป็นพลังงานของความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความเอาใจใส่มีพลังงานของการอาจที่จะมีพลังงานช่วงนี้อาจที่จะพบเจอพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของเดทเนี่ยเป็นพลังงานของชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกหรือมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้เป็นพลังงานของ The Hermit ชาวกันลัคนากันย์ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่มีพลังงานของความพยายามและความทุ่มเทช่วงนี้อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่เติบโตของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของคิงถือดาบเนี่ยการฝ่าฟันต่ออุปสรรคความชัดเจนในตัวของตัวเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่กับทุกปัญหาที่เข้ามามันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆของคุณกับความเข้มแข็งของคุณในตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานของการที่อาจที่จะมีพลังงานการจบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างความสดใสความสุขความหวังในตัวของตัวเองนะครับเป็นขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุลมก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความยังมีเยื่อใยกับอดีตการหันหลังมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมานะเป็นพลังงานของคิงถือเหรียญเป็นคนที่อาจที่จะมีคนที่เคย support เคยดูแลในเรื่องความรักคนที่เอาใจใส่คนที่เคยเติมเต็มอาจที่จะเป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทมากเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือ เหมือนมีพลังงานความผิดหวังความเศร้าและความ เสียใจในความรู้สึกติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้เป็นพลังงานของเหนื่อยและกับความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานของความเจ็บนะที่จะโดนเขากระทำกับความรู้สึกให้เราผิดหวังให้เราเศร้าให้เราเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันเสียใจความผิดหวังปล่อยกับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้วการกลับมาดูแลถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คืออารมณ์และความรู้สึกในความรักในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในอนาคตข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของ การติดต่อการสื่อสาร The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสมิตรเป็นพลังงานของคนที่ดูแลใครแล้วคุณพร้อมที่จะดูแลและเอาใจใส่เต็มที่พร้อมที่จะดูแลและคอย support กับคนที่คุณรักมองถึงอนาคตวางแบบแผนวางเป้าหมายไปด้วยกันก็ได้ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมา มีคนที่น้อยใจหรือตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ เป็นไพ่พลังงานของความขัดแย้งในความรู้สึกต่างๆเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนอื่นที่ เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับ สิ่งที่ผ่านมาก็ได้ มีพลังงานการแตกหักความรู้สึกที่ไม่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันก็ได้ การปิดกั้นกันไป การบล็อกกันไป การมีกำแพงกับความรู้สึกกันและกัน The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในบางอย่างในตัวของคุณเองก็ได้นะครับ Queen ถือเหรียญเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราโฟกัสถึงทรัพย์สินเงินทองความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง การที่เหมือนมีพลังงานความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทองในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรม การกระทำก็คือพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น เป็นพลังงานการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของตัวเอง ความเข้มแข็งและความชัดเจนในตัวของคุณก็ได้นะ เป็น Queen of Swords เนี่ยโอกาสมีไว้ให้กับคนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า โอกาส ที่ให้ไปนะ เป็นไพ่พลังงานของ King อาจที่จะเคย Queen กับ King อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยไม่เข้าใจกันไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้ ต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของการหลุดพ้น อนาคตข้างหน้าจะได้มีพลังงานแห่งการพบเจอ เป็นพลังงานของ พบเจอคู่คนที่ใช่ พบเจอคู่คนที่รู้ใจ พบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งความรู้สึกซึ่งกันและกัน พัฒนาความรักเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของการที่เหมือนพบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเรา คนที่พร้อมที่จะ พยายามทุ่มเทในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่อาจที่จะมองถึงอนาคตต่างๆของคุณปัจจุบันที่ผ่านมา มันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ กับความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวและชัดเจนในความรู้สึกในตัวของคุณเองก็ได้นะอาจที่จะมีพลังงานของคนเก่าๆคิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยทำร่วมกัน คิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันก็ได้นะ ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะอาจที่จะมีพลังงานของความทุ่มเทความพยายามทำหน้าที่การงานของเขาก็ได้ เป็นพลังงานของความมุ่งมั่นของเขาสร้างอนาคตของเขาอยู่ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่อาจที่จะมีพลังงานของทรัพย์สินเงินทองต่างๆของเขา เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกถึงความผิดนะ เสียใจในความรู้สึกก็ได้นะ เขาอาจที่จะรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีกัน ในวันเวลาที่สายไปแอบสืบแอบส่องมา แอบมองมาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันอยู่ที่คุณว่าคุณใช้โอกาสเขาหรือเปล่า เพราะมีพลังงานของ King of Swords เนี่ย เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเข้มแข็งกับความรู้สึกของเราเองแล้วก็ได้นะ เราอาจที่จะมองไปข้างหน้าของเรา มองถึงอนาคตต่างๆของเราแล้วก็ได้ แต่มีพลังงานความยังมีเยื่อใย กันและกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดนะ ยังอยากที่จะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะครับตอนนี้เขาเป็นยังไงนะ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้าง เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนโชคชะตาอาจที่จะมีพลังงานของการที่วนกลับหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอาจที่จะเป็นคนที่ อยากย้อนเวลากลับไปสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันและกันเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่มันผ่านไปแล้วสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาสิ่งดีๆที่เราเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันสิ่งดีๆที่เราเคยวางแบบแผนและเป้าหมายในอนาคตด้วยกันก็ได้นะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาการเวลาวนให้เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ7เหรียญการรอคอย กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะไม่รอแล้วก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการหมุน การที่เราอาจที่จะวางแบบแผนถึงปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะ ในสิ่งที่คุณรออาจที่จะมีพลังงานการในความคิดอาจที่จบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างในความคิดกลับมาคิดการกลับมาทบทวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไพ่พลังงานของการที่เขาอาจที่จะมีสติในความรู้สึกของเขาก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการที่เขา ตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาการกลับมามีสติในตัวไม่มีใครที่ดูแลเขาดีที่สุดเท่าคุณไม่มีใครที่ทุ่มเทเขาดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้เพราะมีพลังงานของควีนกับคิงเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ขยันและตั้งใจทุ่มเทที่จะสร้างอนาคตด้วยกัน นะอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานของการที่มีความที่ยัง คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทุ่มเทคุณเคยปกป้องเขาคุณเคยทำเพื่อเขา เขาอาจที่จะมีพลังงานของความเบื่อกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้ของเขาก็ได้นะ เป็นพลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมากับคำพูดโกหกของเขากับการที่เขาอาจที่จะ รู้สึกถึง การกระทำ แล้วก็ได้นะเป็นพลังงานของ เดทจบนะเป็นไพ่พลังงานของการขับเคลื่อนไปข้างหน้าในวันเวลาที่เราจบกันออกมาในวันเวลาที่คุณ ออกมากับเขา ในวันเวลาที่คุณจากออกมาก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของเขาที่วันหนึ่งที่ไม่มีคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาไม่มีคนที่เคยดูแลเขาแล้วอะในวันนี้เขาอาจที่คิดถึงวันเวลาที่ มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ในอดีตแต่เขาจะกลับเข้ามา ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคิดบางอย่างคิดวกวนและในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำไปทำลงไปนะที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่ คิดถึงกันและกันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีสิ่งที่เสมอกันมาเติมเต็มในหัวใจคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปคนที่จะมาทุ่มเทซึ่งกันและกันพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจมาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุลมนะขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของ8ถ้วยการหันหลังให้กับความรู้สึกที่มันเคยเติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่งเดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆเดินหน้าสู่เส้นทางของเรานะครับเป็นไพ่พลังงานของความทุ่มเทและความพยายาม นะที่จะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นของคุณสิ่งดีๆโชคดีกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุลมนะเป็นพลังงานของเดอะแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเขาอาจที่จะรู้ถึงในวันเวลาที่คุณหันหลังเดินจากลาออกมาจากเขาเป็นฝ่ายเขาเองซะมากกว่าที่รู้สึกถึงการกระทำติดแงกอยู่กับความคิดที่ ทุกข์ของเขาก็ได้นะเป็นในวันเวลาที่คุณนิ่งเงียบมานะครับเป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานแห่งความพยายามอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคุณอีกครั้งหนึ่ง นะ เป็นพลังงานของการเริ่มต้นไปด้วยกันการฝ่าฟัน เป็นพลังงานของ Judgment เนี่ยการกระทำ คิดถึงวันดีๆที่เคยมีให้แก่กันและกันคิดถึงวันเวลาดีๆที่เราอาจที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นในหัวใจเริ่มต้นกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุดคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดนะครับเป็นไพ่พลังงานของสี่เหรียญ ความพยายาม การกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกัน มีคนที่ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคุณอีกครั้งหนึ่งเคลียร์ในความรู้สึก รู้สึกผิดและอาจที่จะกลับเข้ามาขอโทษในสิ่งที่ทำผิดไปในสิ่งที่ทำพลาดไป กลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกนะอยากกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้คุณอาจที่จะ เป็นฝ่ายที่จะต้องตัดสินใจว่าเขากลับเข้ามาคราวนี้คุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตรที่ดีนะในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานของคู่คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน นะที่จะพร้อมที่จะฝ่าฟันชัดเจนในความรู้สึก ไปด้วยกันนะครับของชาวธาตุลมนะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ เป็นไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรัก การเริ่มต้นแห่งความรัก การเริ่มต้น ครั้งใหม่ของคุณนะครับ เป็นพลังงานของสามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะมีพลังงานของบททดสอบ กับความรู้สึกของเราอยู่นะ ที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้าไปแล้ว กับความรู้สึกต่างๆของคุณ คุณจะกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง มีพลังงานของการที่ดูแลและเอาใจใส่ตัวเอง เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งเส้นทางของเราก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการมีกำแพงกับความรู้สึก การกลับมาคิด การกลับมาทบทวน การชั่งใจในความรู้สึกที่ผ่านมานะ ที่จะมีพลังงานของการกลับมาถือหัวใจของเราไว้ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา ถ้วยใบนี้คุณจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่ พร้อมที่จะทุ่มเทซึ่งกันและกัน ฝ่าฟันไปด้วยกัน เริ่มต้นไปด้วยกัน เหมือนมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคู่คนที่มีสิ่งที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มในความรู้สึกคู่กัลยาณมิตร9เหรียญ เป็นพลังงานของความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ การที่มีพลังงานความสุขที่อยู่กับตัวเอง ความเอาใจใส่ตัวของตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเอง ความมีเสน่ห์ในตัวของเราเองนะครับ 3เหรียญ ที่ช่วงนี้ที่จะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่หวังไว้นะ การปิดกั้นการมีกำแพง10ไม้เท้า ความทุ่มเทความพยายามในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมา กับความรู้สึกนะ มีพลังงานการที่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานการกลับมาคิด ความทุ่มเทในหัวใจ ทุ่มเท จะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามา ทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับกัน พอๆกัน เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้เป็นพลังงานของคนที่ เป็นกัลยาณมิตรเข้ามาทุ่มเทเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคู่กัลยาณมิตร ให้ได้มาพบเจอกัน นะครับของชาวธาตุลมนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ